เราเปิดกิจการใหม่ของครอบครัวเราแล้วกัน
ใช่
ผมก็เลยแบบใจดีมากๆเลยนะครับอาเมย์บริหารใช่ไหม
ใช่
เรามีตัวละครใหม่ที่จะทำให้คุณรู้จักนี่อันนี้เป็นโลโก้ใหม่เรานะครับ HI_END CHA เมนูนี้พี่ก๊อตเป็นคนคิดอันนี้หน้าร้านนะครับคือตอนกลางคืนมันจะสวยมากมันจะมีกระจังด้านหน้าอันนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบขนมล่าสุดที่เราจะออกมาเร็วๆนี้คือขนมของแบรนด์ HI_END CHA เองหนูม่วงคิดว่ายังไงร้านเต็ม10ให้เท่าไหร่
หนูให้
ตื้อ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 เฮ้ เต้นให้ผู้ชายสองคนเต้นด้วยสิเอาท่าอื่น ไม่ได้สิมันต้องเป็นท่าที่ไม่เกี่ยวกับเอวสิตั้งแต่ท่าแรกมันก็มีเอว
โอ้ไม่นะฉันจะเต้นท่าอะไรน่ะพวกเธอก็เต้นได้เหมือนกันไหมล่ะ
พลัง
ยิงสีดาว
พยัคฆ์ขาวคำรน
ยา
จะสู้กันตั้งแต่ต้นเลยหรือไง
จะมาสู้กับข้า พี่หัว
เล่นกันขนาดนี้แล้วทำไมเต้ยังไม่เล่นอีกก็ไม่เข้าใจเลยนะ วันนี้เราจะไปทำอะไรรู้หรือยัง
ยังเลย
ไม่รู้อะไรเลยกันทีเดียว วันนี้เรา มีสาขาใหม่ HI_END CHA เอาแย่งพูดอย่างนั้นเหรอ
ทำแย่พูดก็ได้ทำพูดเหรอ
โอ้จะแย่งกับใครอีกแล้วเหรอ วันนี้เราจะไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับวันนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราดำเนินรายการไม่ใช่เราดำเนินกิจการ HI_END CHA มาเป็นระยะเวลา1ปีต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมันยากมากเราทำธุรกิจเป็นครั้งแรกร้าน HI_END CHA ลองผิดมาเยอะถึงเวลาปีนี้ เราจะทำถูกกันบ้างอะตบมือ โอ้เสียงผมอ่อยจริงๆเลยนะครับผมไม่ค่อยมีความมั่นใจแต่ว่าผมพยายาม rebrand ผมจะไปเล่าให้ฟังว่า HI_END CHA ของเราเติบโตเป็นแบบไหนเคยเห็นร้านหรือยังเต้
ผมยังไม่เคย
หนูม่วง
หนูเคยเห็นแล้ว
ผมก็ยังไม่เคยนะครับผมเป็นเจ้าของแต่ว่ายัง ผมมีนักวิชาการคนหนึ่งที่เขาเป็นคนคิดค้นสูตร HI_END CHA คุณอาจจะอยากรู้ว่าเบื้องหลังของเขาเลยอ่ะใครคือคนที่คิดค้นสูตร HI_END CHA ให้มันอร่อยและกลมกล่อมขนาดอย่างกลมกล่อมขนาดอย่าง ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
จิรนันท์สิงเสน่หาสิงเสน่หาสิงเสน่หา
ออกไปทางนั้น
สิงเสน่หา เอาก็สิง
สิงหเสนา อ๋อ ผมอยากจะเอาตัวลงไปให้งูฉกตายจริงๆเลยนะครับแต่ว่าชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป
ขอเชิญคุณจิรนันท์สิงหาเสนา
อาเต้ถามให้พี่หน่อยคุณมีวิธีการยังไงในการบริหาร HI_END CHA ถามเขาสิ
คุณมีวิธีการบริหาร HI_END CHA ยังไง
มันสมองอ่ะอามีไม่ต้องคิด นี่คือการวิธีการจำกัดของอามีโอ้ยไม่ใช่ <laughs> นกจัดจุดอ่อนนกจัดจุดอ่อน
แปลงร่าง ตัวอะไรอันนี้อินซีดำอันเนี้ยพยัคฆ์ขาวเดี๋ยวอันนี้ให้เต้คิดก่อนตัวอะไร
ชมพู พิง
พูดไม่รู้เรื่อง2 ครั้งแล้วนะ
ชมพูพิง
เอาล่ะครับเราจะเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าชื่อว่าแฟรี่พลาซ่าซึ่งมันอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นซึ่งห้างนี้เนี่ยทำเลของเราบังเอิญไปว่ามันได้ที่ที่เหมาะมากเราก็เลยแบบเอ้ยประจวบเหมาะเราเปิดกิจการใหม่ของครอบครัวเราแล้วกันผมก็เลยแบบใจดีมากๆเลยนะครับอเมบริหารใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอาไปเลย 10%
เย้ 10%ก็เยอะนะ
เจ้า 10% ของเขา
แต่เอาเป็นมันสมองของอามีไหมอามีเป็นคนทำตาอูเป็นคนคิด
ปะเราจะออกเดินทางวันนี้มีแขกรับเชิญเป็นแก๊ง HI_END ด้วยนะครับ
ใช่
อู้แต่ร้านนี้เนี่ยเราเปลี่ยนธีมร้านเรามีมาสคอตเรามีอีโมจิใหม่เรามีตัวละครใหม่ที่จะทำให้คุณรู้จักชื่อว่าแก๊งบูด
เฮ้ยอยากเห็นแล้ว
Let's go เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ร้านทางด้านหน้าห้างแหละมันจะอยู่ที่ตรงโน้นซึ่งห้างนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่จะมาเล่นในปีที่แล้วเราจัดสงกรานต์ก็คือเวทีของเรานะ3 วันใช้เงินไปประมาณเยอะมากนะครับแล้วก็อยู่ด้านหน้านี้ซึ่งมันเป็นถนนที่ช่วงสงกรานต์อ่ะคนจะมาเดินกันเยอะมากมันเป็นถนนหลักของเมืองนี้เลยร้านเราอ่ะมันจะอยู่ขวามือเนี่ยตรงไปเดี๋ยวซ้ายมือคุณจะเห็นตื่นเต้นไหมอเม
ใช่ หนูหาทางเข้าไม่เจอ
แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะครับไม่มีคนหยุดงานไม่มีคนเลิกเรียนเพียงแต่ว่ากำลังสอบกันอยู่แล้วเราก็เลือกมาตอนประมาณบ่ายโมงเพื่อไม่ให้มันเอิกกระเลิก
ใช
ไม่งั้นมันจะถ่ายยากมากนะวันนี้พูดจริงๆ
่
โอ้ย อันแนะนำก่อนนี่อันนี้เป็นโลโก้ใหม่เรานะครับ HI_END CHA จะมีนก3ตัวนี้ทุกคนจะงงว่าไอ้3ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรมันคือแก๊งบูดไอ้ตัวตรงกลางตรงนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่
ใช่
บูดคือหน้าบูดด้านขวานี่คือแบลมันจะเกาะอยู่ขวามือที่จริงแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งสีแดงก็จะเป็นตัวแทนแห่งความแบบกดเกลี้ยวหน่อยคราวนี้พอ3 character มาด้วยกันมันก็คือแก๊งบูดซึ่งบนหัวเนี่ยมีใบไฮชาได้ไหม
ใช่
ซึ่งมันก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงว่ามันเป็นแก๊งที่แบบเกี่ยวกับชาหน่อยแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็3มิติโอ้สวัสดีครับ สอบเสร็จแล้วเหรอครับน้องชาย
ไม่ได้สอบครับพี่
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ12ครับ
12ได้เท่าไหร่
14 14
14
พี่ขอถ่าย
สวัสดีครับ
พวกพี่ได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวขอพี่รีวิวร้านแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับโอ้ บางคนก็ปิดเทอมแล้วนะครับก็มาอย่างคึกคืนขนาดมาบ่ายโมงไม่ได้มาตอนเย็นเพื่อหลีกเลี่ยงคนแล้วก็ยังเจอ
กระจกก็จะมีไอ้บูดอยู่
เดี๋ยวอเมก็จะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าอเมจะให้ผมพูดเป็นหลักให้อเมพูดไม่ได้เนาะ
ได้ตามกระจกก็จะมีไอ้บูดอยู่ใครอยากเช็คอินแล้วก็อะไรอย่างนี้ก็มาถ่ายรูปได้
สุดยอดเลยก็จะเป็นหัวหน้าบูดอยู่ด้านซ้ายกระจกใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแก๊งบูดนะครับแล้วก็จะมีตัวแลบลิ้นแล้วก็ด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะครับแก๊งบูดอีก2ตัววู้ดูที่บ่อนี้ยังไม่ได้แกะเลยทีเดียว
แกะโทษทีครับยังไม่ได้แกะ
ที่จริงก็จะมีโต๊ะให้นั่งด้วยแล้วก็มีสายชาร์จแล้วก็มีเก้าอี้แต่ยังไม่มาเพราะอะไร
ใช่ ยังไม่มาเลย เพราะว่างบหมด
โอ้โหไม่ใช่งบหมดสั่งไม่ทันเพราะว่าใช้เวลาเตรียมตัวในร้านนี้ประมาณ20เดี๋ยวพี่อูขอรีวิวร้านแป๊บนึงนะครับ ฝันดีฝันดี
ไม่ใช่ที่นอน
แหล่งที่นอนอันนี้
แม้มันจะเป็นร้านเราแต่เรานอนบ่ได้
ว่าได้บ่
บ่ได้
ข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินตรงไหนหรือท่านพี่
ไม่ใส่เกงในเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ไอ้เดี๋ยว
ไม่ใส่เกงใน
หุยสูตรพี่เนียนมาก
ไม่ใส่เกงในได้ไงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่พี่แต่อย่างน้อยพี่ก็มีใช่ไหม
เชียร์แล้ว
ไม่พี่เป็นคนแต่พี่ยังไม่ตัดใช่ไหมล่ะ
เมื่อกี้มีใครเห็นบ้างครับ
ไปขอดูวิดีโอลบก่อนเถอะ อ๋อไม่ได้ถ่ายใช่ไหม มีใครเห็น ก็อดซิลล่าเพื่อนผมบ้างครับ จะให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเนี่ยยังไม่ปิดเทอมจริงๆมีนักเรียนนั่นก็นักเรียนนี่ก็นักเรียนจุดนี้มันจะเป็นจุดกลางเมืองที่มีโรงเรียนรายล้อมทำให้จุดบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่สวยมากโอเคขอแนะนำก่อนว่าใครมาแก๊ง HI_END นะครับ ตาต้านะครับวันนี้มาในมาดฮิปฮอปใช่ไหม
ผมเป็นจีราก้อน
จีดากอน โอเค พี่แก๊สมาด้วยนะครับมาร่วมพี่แก๊สนี่มาก่อนผมอีกนะชั่วโมงหนึ่งแล้ว พี่แก๊สกำลัง manage อะไรบางอย่างเดี๋ยวประมาณกลางๆคลิปเดี๋ยวจะไปคุยด้วยส่วนเนี้ยน้องชายผมวันนี้จะมาเต้นเปิดร้านให้ผมซ้อมกับตาต้าเสร็จเดี๋ยวพี่เดินกลับมาส่วนคนนี้เป็นโรคหัวใจอ้าวฮะ อ๋อคนนี้ก็กำลังจีบ
ไม่ใช่กำลังสั่งให้
ทำงานอยู่
HI_END CHA
นี่ก็อ๋อพนักงาน HI_END CHA ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย mr peud ก็จะอดใจไม่ไหว โอเคเดี๋ยวมาดูภาพกว้างหน่อยนิดนึงนะครับร้านทุกคนออกให้หน่อยจะให้ดูเมนูด้วยเมนูนี้พี่ก๊อตเป็นคนคิดออกแบบทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ก๊อต
ใช่
เดี๋ยวรออย่ามาตอบใช่ๆอย่างนี้สิเดี๋ยวมันจะดูแบบพี่ก๊อตไม่ได้ทำอันนี้หน้าร้านนะครับคือตอนกลางคืนมันจะสวยมากมันจะมีกระจังด้านหน้าอันนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบเดี๋ยวจะมีป้ายด้วยป้ายแดงเขียวอ่ะมาเสริมแล้วเพิ่มสีน้ำตาลไปอีกนิดนึงมันจะเป็นธีมน้ำตาล3เฉดครับคือน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแบบชานมแล้วก็อ่อนมากเป็นแบบครีมเลยแล้วก็ตัดด้วยแดงกับเขียวทำให้ร้านมันดูเป็นสไตล์มากขึ้นแล้วก็เพิ่มทีวีเข้าไปพร้อมกับแก๊งบูดเดี๋ยวจะมีตุ๊กตาเดี๋ยวจะมีเสื้อออกมาแก้วทุกอย่างเราจะเปลี่ยนเป็นแบบแก้วธีมน้องบูดหมดเลยพื้นครับเราปูด้วยกระเบื้องแบบ เขาเรียกว่าให้มันดูไม่อุทู่แล้วยังอยู่ใน mood ธีมของสีน้ำตาลกับแดงเขียวของเราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น HI_END CHA นะครับ HI_END CHA นะครับ
HI_END CHA นะครับ
ไฮโลเจลลี่
แต่อนาคตเนี่ยมันจะมีหลากหลายขนมเข้ามาขนมล่าสุดที่เราจะออกมาเร็วๆนี้คือขนมของแบรนด์ HI_END CHA เองเราขึ้นให้เขาดูได้ไหมว่าแบรนด์ขนม HI_END CHA เร็วๆนี้จะมาเป็นแบบไหนขึ้น mock up
ได้เปิดไปเลย
ขอเปิดไปเลย
รอบหนึ่งได้
เขารู้ตัวจ้า มีคำถามขึ้นมาสัมภาษณ์แบบว่า broadcast เลยทำไมตั้งแต่เด็กจนโตกางเกงในมันมีทำให้กางเกงในมันมีทำให้ เราใส่เพื่อไม่ใช่อาจจะไม่ได้ปกป้องสิ่งอวัยวะเราแต่มันปกป้อง ทำให้มันไม่ตรงเตงแล้วการวิ่งจะทำไมมันรู้สึกยังไงทำไมถึงไม่ใส่อ่ะ
มันอึดอัด
มันอึดอัด
มันไม่ถ่ายเท คือสื่อสารกันแล้วน้องบอกว่าน้องหายใจไม่ออก
คุย
ต้องการอากาศ
เคยจับมาคุยกันอย่างนี้เลยไหม
คุยกันเลย
ต่อหน้าเลยนะ
สื่อสารเลยวันที่ฟัน โอ้โห
แบรนด์ขนมต่อไปของเราคือจะเป็นแบรนด์ HI_END CHA ซึ่งจะมีขายที่ HI_END CHA และจะมีแค่ออนไลน์เท่านั้นแต่ก็อาจจะเข้า CJ MORE 7ก็แล้วแต่ดูอีกทีหนึ่งแต่มีโอกาสเข้าสูงมากระบบตอนนี้เนี่ยประมาณ 70% เดี๋ยวจะให้ดูที่เคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์ตัวนี้ออกแบบด้านล่างนะครับแน่นอนแหละมันก็ต้องมี texture หน่อยถ้าเกิดมันเรียบๆไปเลยมันจะดูไม่มีมิติแล้วมันจะไม่มีเสน่ห์เอาง่ายๆเลยป้ายไฟแบบนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วเนาะตอนแรกไม่สวย
แล้วตอนแรกมันเป็นหยักๆหยักๆอย่างนี้
ไม่สวยนะครับแล้วก็ HI_END CHA มีธีมมาผสมส่วนคำว่า order here เนี่ยจริงๆแล้วเราพยายามทำธุรกิจผมต้องบอกว่าพยายามที่จะลดต้นทุนเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทำป้ายไฟตั้งแต่แรกตอนแรกมันจะห้อยลงมาอย่างเงี้ยแล้วเขียนว่า order here เป็นสีแดง แล้วก็ตรงสีเขียวที่ปิ้งได้แล้วมันจะเป็น pick up here ที่อยู่ป้ายตรงนี้แล้วก็เขียนว่า pick up here ตรงนี้แล้วก็เอาอย่างนี้ไว้ก่อน
ยังไม่หมด
อะไรอ๋อดูด้านนี้ก่อนโอเคโอเค
ทาดา
น้องบูด
สวยอ่ะ
ป้ายนี้เนี่ยมันจะเป็นผมกับแก๊งน้องบูดที่จะเป็นธีมซึ่ง HI_END CHA ก็จะเป็นฟอนต์ประมาณนี้แต่ด้านหลังเนี่ยเอาตรงๆได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์เนมต่างๆไม่ว่าจะกุชชี่ไม่ว่าจะหลุยเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันสวยเพราะมันมีโลโก้อะไรต่างๆนานา 3-4 อย่างมา match กันเนี่ยลองมาดูใกล้ๆครับมันจะมีดาวตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าสว่างไสวเข้าใจไหม มันดูสดชื่นนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวเนี้ยสัญลักษณ์พวกเนี้ยอาจจะไม่เกี่ยวอะไรมากแต่มันเป็นตัวคั่นเพราะถ้าเกิดมีแค่ดาวกับโลโก้มันจะจืดมากไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างกลมกล่อมนะครับคล้ายๆกับทำชานมและใส่ไข่มุกลงไป มันก็จะกินได้อย่างเข้าเขากันโอ้โห เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมาก นี่เห็นไหมยังเพิ่งไปปัดฉิมมาใช่ไหมหนูอ่ะใช่ไหมคะ โอ้คนนี้ทำไมเขาไม่โกนหนวดครับเพราะอะไรอ่ะ รู้ไหม ไม่รู้ ผมพยายามเคยไว้หนวดด้วยนะแต่หนวดผมขึ้นแค่ตรงนี้นะ เหมือนหนวดแต่ช่างมันเถอะคนอาจจะไม่สนใจมานี่ก็ดีกว่าอะไรน้องชายทำอะไร
เขาขอคิวโค้ด
ไอ้เปื้อนมันขอ QR code ไลน์พนักงานอยู่
ไลน์
เย้ขอ
ตอน
ID ไลน์เหรอ
จะสแกนให้หลานเนี่ย
เอ้ยอันนี้คือกะจีบหรือกะฟัน
ภาพลักษณ์ไม่ดีแล้วตอนนี้
น้องชอบคนที่เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า แต่อย่าทำให้มันวูวามากไอ้นี่มันกำลังหมอสั่งให้กินยาระงับประสาทแล้วก็
หัวใจตอนนี้กำลังจะพังต้องการหัวใจใหม่มีไหมฮะ
มีไหมมีไหม ขอดูหน้าจริงหน่อยนะอุ้ย
ไอเนี้ยเซ็นเซอร์ได้อยู่แต่คนเต็มเลยเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยวันนี้เรามาตอนบ่ายไม่มีปัญหา นี่เราก็จะเอาหมีนะครับมาทำชานมที่เราเห็นไหมหมี พี่เลย
อย่าบอกว่านมตาหมีพี่ก็ใช้อันนี้
ใช่นี่แถมบีบกันสดๆเดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่าร้านเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ยพยายามที่จะ grand opening มากับเพื่อนๆเราก็จะเป็นกันเองหน่อยก็จะแบบชิวๆอันนี้ sink นะครับก็สะอาดหมดจด นี่น่าจะไม่มีอะไรที่ตกหล่นต้องเพิ่มอะไรไหมครับพี่เล ไม่มีเนาะ
ไม่คิดว่าควรเพิ่มอาหารตามสั่ง ข้าวมาก
โอ้สุดยอดเลยน้องชายบอกเพิ่มอาหารตามสั่งอันนี้ก็เป็นถังขยะนะครับแต่ก็ต้องคอยเก็บอาจจะต้องเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย
ได้
เพราะอันนี้น่าจะเล็กแล้วแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนี่ทุกคนก็จะเห็นว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อยู่อะเม
เพราะว่ามันมาบ่ทันมันมาบ่ทัน
ที่จริงเราสั่งร้านใหม่ยัง
ทางร้านใหม่แล้วสวยงามและเพ่งๆมาก
ไม่เบ้งเบ้งเบ้งมากเลยเบ้งเบ้งแปลว่าอะไรพี่ก๊อต
เบ้งมาก
น่ารักมาก
โอเค
แบบจึ้ง
ข้อดีของการอยู่ร่วมกันโอเคแล้วไหนไปดูเมนูที่พี่ก๊อตออกแบบหน่อยดีกว่าพี่ก๊อตไปเอามาให้คนดูดูนี่พี่ก๊อตออกแบบมาเป็นยังไงบ้างให้พี่ก๊อต present หน่อย
ไอตัวหน้าปกอ่ะเราก็ได้แรงบันดาลใจเหมือนที่อู๋บอกที่มันเป็นแบบพวกได้มันมีน้องบุกด้วยแล้วก็ background มันจะเป็นพวกตามแบรนด์ต่างๆพวกกุชชี่พวกหลุยส์วิตตองอะไรอย่างนี้ตัวฟอนต์ก็จะน่ารักหน่อยใช่แล้วก็เปิดมาด้านในนี่มันก็จะเป็นธีมต่างๆอุ้ยหน้านี้แบบคิดถึงคริสต์มาสเลยอ่ะ
เนี่ยผมจะให้ทุกคนดูอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ต่อไปเนี่ยอีกประมาณแค่10 วันมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าโลโก้น้องบูดแล้วแก้วปอกแก้วก็จะเป็นแบบนี้เลย
ใช่
สวยมากมันจะแตกต่างจากแบรนด์เก่า
โลโก้นี่เก่าเก็บไว้เพราะต่อไปเป็น limited
ใช่ใช่
มันจะไม่มีขายนะเด้อ
น้องชาย
ครับ
ไปซ้อมเต้นรอสิ บางคนก็ถามหา JK นะครับว่า JK ไม่มาเหรอนะครับตากล้อง
ผมรอถือกล้องอยู่ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีโต๊ะวางนะครับเพราะว่ามันมีปลั๊กนะฮะแล้วก็มีเก้าอี้ตรงนี้ คนก็สามารถที่จะมานั่ง เล่นได้แล้วก็ดูวิวในเมืองที่แบบคนผ่านไปผ่านมาซึ่งชิลนะสมมุติว่าไม่มีลูกค้าก็มานั่งเองเลยทีเดียวไปดูตรงนี้หน่อยอันนี้เป็นอะไร อะไรโอ้โห วันนี้ก็ตื่นสาย
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเพื่อนเรามาก็ไม่ได้มีพิธีอะไรมากมายเป็นกันเองนะครับดูจากชุดการแต่งตัวจริงๆแล้วผมจะใส่รองเท้าแตะมาด้วยซ้ำแต่อเมก็เปลี่ยนให้เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะให้เพื่อนๆเดี๋ยวเราผมจะเลี้ยงข้าวด้วย
ว้าว
ใช่
ข้าวให้กิน
ข้าวอะไรบอกเข้าไป
ข้าวไข่เจียวในกระทะ
โอ้โหคิดถึงสงกรานต์
ไม่ได้ตอนสงกรานต์หรือเปล่าใช่ไหม
เอาตรงกรานต์ปีแล้ว
เหลือมา
ก็เดี๋ยวจะหุงข้าวนะครับแล้วก็ทอดไข่เจียวทำกินกันง่ายๆสบายๆใครไม่กินก็แล้วแต่เดี๋ยวไปดูในนี้หน่อย
ไฟเปิดไม่ได้อ่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นห้องเก็บของไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม
ไม่
ก็สะอาดนะครับเพราะว่าแมลงอะไรเข้าไม่ได้โอเคเราก็เก็บไฮโยเจลลี่อะไรไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราทำเป็น shelf ขึ้นไปถ้าเกิดสมมุติว่าสต็อกไม่ทันเพราะว่าสงกรานต์นี้คนน่าจะเยอะมากข้างบนเนี่ยมี shelf หนูม่วงคิดว่ายังไงร้านเต็ม10ให้เท่าไหร่
หนูให้โอ้9 9.5 เลย
จริงๆแล้วอันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะยังรอป้ายอยู่เดี๋ยวเราไปดูตรงทำเลนี้ดีกว่าประตูทางเข้ามันอยู่ตรงนี้ครับเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเห็นร้านเลยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินมาจากฝั่งนี้เราก็จะเจอกับสาวๆอ่ะเจจี้ นี่ เราเดินมาจากทางนี้ที่เป็นสเวนเซ่นนะครับเรามองมาทางนี้ มันก็จะเป็นหัวมุมเลย ซึ่งฝั่งตรงนั้นเนี่ยจะมีโลตัสหรือว่าบิ๊กซีด้วยนะครับที่มันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะจำไม่ได้ท็อปอะแล้วเดินมาจากตรงฝั่งนั้นที่มันเป็นแหล่งช้อปปิ้งก็เดินมาก็เจอเหมือนกันกลายเป็นว่าทำเลตรงนี้เนี่ย work มาก
ขอสั่งเมนู อ๋อขอโทษค่ะคุณแม่ค่ะ
จริงๆพี่ปูก็จะแบบเป็นคนที่ manage ทุกอย่างให้นะครับหลังบ้านเอาเป็นว่าฝาก มาที่แฟรี่ขอนแก่นคุณก็มาดูแล้วกันนะครับตอนที่คลิปลงแล้วไอ้นี่มันน่าจะกลายเป็นแก้วกับแก๊งบูดแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นก็จะมีการสะสมมีไฟเหรอ
ใช่
อันนี้ก็ค่อยๆแต่งไปเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะมีเพลงคอด้วยประจำ sound ประจำ
เปิดแล้วนี่
เรา
เปิดแล้ว
แต่มันเบาไปหน่อยใช่ไหม ฟัง อันนี้เป็นธีมร้านเรานะครับเป็น mood เพลงร้านเรา
อยู่แบบสไตล์ยุโรปฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
เคยไปเหรอ
ไม่เคยไป
ทุกคนลองเงียบดู มีเพลงธีมร้านด้วยนะดูฟังดู ดนตรีอ่ะ
มันอยู่
เป็นคอแบบการ์ตูนอ่ะมันทำให้ธีม mood ร้านมันดูแบบสนุกขึ้นใช่ไหม
สวนสนุก
ใช่
มันอยู่ในแบบ carnival งานแบบว่า สวนสนุกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค จริงๆแล้วตอนนี้ว่าจะทอดไข่เจียวใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าก็ยังไม่มีใครไปเอาไข่เจียวเลยใช่ไหมกว่าจะหุงอีกอะนะ
ใช่
โอ้เปลี่ยนแผนไหมไปทำกินที่สตูกันดีกว่าปะ เนอะงั้นฝากเลยอเม
ฝากทุกคนถ้าใครชอบกินชานมที่ขอนแก่นมี4 สาขามีที่ต้นตาลจอมพลเซ็นทรัลขอนแก่นก็แฟรี่ครับ
ขออีกรอบ
มีที่ต้นตาลจอมพลเซ็นทรัลแล้วก็แฟรี่ ใช่มี4 สาขา
โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนิดนึงเอาแก๊ง HI_END มาด้านหน้าหน่อยมานั่งขัดสมาธิอยู่ด้านหน้ากันดีกว่าก็จะเก็บเป็นที่ระลึกนะครับคนดู
ได้ไหม
ตรงนั้นอีกสักสองคนหนึ่งเอาเมไป ปื๊ดปื๊ดเป็นไรอ่ะเฮ้ยมันก็เข้ามาสิ
สมองไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้
ตะโกนพร้อมกัน HI_END CHA 3 2 1 HI_END CHA โอ้ตอนนี้คนก็มาเยอะกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วมาให้ทุกคนดูร้านแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆของเรามากกดติดตามเพื่อนๆของเราทุกคน ที่ตื่นนอนมานะครับโอ้โห
สบายมาก
ขอบคุณครับภูมิใจ
สุดยอด สุดยอดเลย เด็กเริ่มที่จะมาแล้วนะครับนี่ขนาดไม่ได้มาตอนเย็นมาสมทบกันเดี๋ยวก็จะต้องถ่ายรูปกับน้องๆน้องอุตส่าห์มาหาใช่ไหม
ใช่ ได้แต่อามีก็อยากถ่ายรูปอามีลงแฟนเพจไอจีด้วยนะถ้าใครติดตามอ่ะไอจี HI_END CHA ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับมีผู้ชายให้ดอกไม้ซะด้วย โอ้โห สุดยอด มีผู้ชายให้ดอกไม้ทำตัวยังไงดี
โอ้ได้อิจฉา
โอ้โห ฉันมีผู้ชายให้ดอกไม้เธอเคยมีปะ
ไม่เคยมี
เธอตามหามาทั้งชีวิตนี่
ผู้ชายไม่เคยให้ดอกไม้ฉันเลยอ่ะ มีแต่ชูนิ้วกลางให้มีแต่ชูนิ้วกลางให้
อยู่กับต้า
เดี๋ยวน้องชายจะเต้นเปิดนะครับจะทำให้แบบเป็นที่เลื่องลือเลยใช่ไหมแบบทีเดียวร้านพี่ปั้งเลยนะน้องชาย
โอ้ย สุดๆไม่เคยเต้นที่ไหนมาก่อน้
โอ ยต้องจ้างไหมเนี่ย
นะ
ต้องจ้างหรือเปล่า
ไม่สำหรับพี่ชายผมให้ด้วยใจ
โอ้ ย แล้วพี่ต้องขอบคุณไหมทีนี้
ดังก็ดังเจ๊งก็เจ๊งเลย
โอ้มันมีสองอย่างไม่ดังก็เจ๊งแต่ขอดูเพลงก่อนขอเลือกก่อน ดูฟังเพลงก่อน
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.
อู้
คาวบอยอ่ะ
คนไลค์600,000นะครับเพลงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าพี่ก๊อตเหรอพี่ก๊อตถ่ายใช่ไหม
ก็ถ่ายกัน
โอเคไปตรงไหนดีเราตรงนั้นนะ
หน้าร้านเลยไหมเรา
ไม่ไปฝั่งนู้นที่ไม่มีคนอ่ะ
ได้
เดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่าโอ้โหกลุ่มลูกค้าก็ผู้ใหญ่สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับเห็นไหม แต่ว่าอันนี้ลง TikTok ต้าใช่ไหม
TikTok ต้า
โอเคงั้นต้าอยู่ตรงกลางใหญ่บังรูปพี่ขอพี่เจิดจรัสด้วยอย่าไปขวานิดนึงโอเค นี่คือดาวดวงใหม่ของวงการ T-Pop ไทยนะครับเดี๋ยวให้ซ้อมรอบนึงก่อนให้ warm ก่อนเอ้ยชื่อก็สนานเดมันที่คิดอยู่ทั่วนะคะ这个ได้嘛คนที่คิดก็ต้องมาต้องซื้อไหนเสีย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกคนพบกับศิลปินชายทรีโอครั้งแรกกับเพลงใหม่ของเขาถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือ อ่ะโอเคเพื่อนน้องชายพี่ให้น้องชายเด่นกว่าร้านก็ได้เดี๋ยวพี่ยืนเป็นแบบ mock up ให้เอาเตรียมตัว3 2 1 action อย่าเขินน้องชาย อย่าเขิน เมื่อกี้ผมเห็นน้องชายเต้นอยู่แค่นี้แหละ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่แป๊ะเหมือนสุดแล้ว
พรีเซนเตอร์ HI_END CHA 2025 trio ต้าบอดแปะ 3 2 1 action
เนียนจัง
มึงมากูนะ
จะหันมาทำไมล่ะพี่แป๊ะ
แป๊ะมันมองพี่ทำไมก่อน เกี่ยวอะไรกับพี่
จะกลับไปถามว่าไอ้ถูกหรือเปล่าวะ
กูเต้นไม่ได้
ผมเหมือนเด็กแว้นเลยอ่ะ
เล่นอะไรอยู่คนเดียวนะ
พี่แป๊ะเป็นไร
โอ้โห อะไร
เขาเป็นแบบว่าเขาเป็นแบบว่าคาวบอยอันนี้เหมือนม้ากระทืบตัว
แป๊ะจำท่าได้ไหมเฮ้ยแป๊ะเต้นตามเขาแบบเบาๆก็ได้มันจะได้ไปทิศทางเดียวกันเนอะไปเร็วๆจะสอนเร็ว
ๆมันยังไงนะพอตกมาจับหน้าตกป๊อป
เ
แล้วหมุนมือ
พี่อยากให้ดูได้หมุนมือพี่แป๊ะหมุนเขาหมุนกันอย่างนี้พี่แป๊ะพี่แป๊ะหมุนไงนะก็ต้องเข้าใจหน่อยลำวงอะ
เฮ้ยแป๊ะทำหมุนนี้ใช่ไหมมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เอามือขวาไว้ด้านล่าง
เลย
มึงจะเซิร์ฟอย่างเดียวเลยเหรอ อันนี้ run จริงแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยลอง stage อันนี้ศิลปินออกมาแฟนคลับรายล้อมแล้วนะ3 2 1ไป โอ้ย น้องชายจะเอาเด่นสุดตลอดเลย
ผมดูมันอยู่
โอเคเอาเป็นว่าก็ตามนี้แล้วกันนะครับไว้มาอุดหนุนด้วยเดี๋ยวเราจะพัฒนาเพิ่มเติม
หายด้วย
<laughs>